สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับลำนี้ก็เป็นลำ X360 นะครับ ที่ผมบอกในคลิปที่ผ่านมานะครับว่า เป็นงานของลูกค้านะครับลำนี้ เป็น X360 กล่อง H1 Box นะครับ แล้วก็วิทยุเป็น Radio Link นี่ครับ Radio Link AT9S นะครับ Pro อันนี้ตัว Pro นะครับ แบตเตอรี่ก็มีพร้อมนะครับ อยู่ข้างหลังนี้นะฮะ แบตเตอรี่เป็น 2002 3 เซลล์ ชาร์จมาเต็มๆแล้วนะครับ Helicock นะครับ 2002 โอเค แล้วก็มีแบตเตอรี่ 1,350 มิลลิแอมนะครับ เป็นตัว 22 โวลต์นะครับ เป็น 6 เซลล์ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนในตัวลำเนี่ยก็ ชุดไฟ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันนะฮะ ชุดไฟ Speed Hobby Wing 60 นะครับ มอเตอร์ 1,800 kV 6 เซลล์ ยก piece glass นะครับ 3 ตัวใหม่ๆเลยนะฮะเนี่ยครับ ยก piece glass กันหางก็เป็นของ glass นะครับ แล้วก็กล่อง H1 พร้อมทั้งตัว GPS ด้วยนะครับ 2 ตัวนี้ นะครับ ตัวลำก็เดิมๆเขาเรียกว่าเดิมบางนางบวชใช่ไหม เดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆก็คือใหม่ๆนะครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเป็นชุด head แบบเป็นพลาสติก ชุดหางก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ นะครับ ชุดหางเป็นพลาสติก อ่ะเดี๋ยวผมจะบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับลำนี้บินส่งงานลูกค้านะครับ สวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะติดสติ๊กเกอร์ให้นะ ก่อนที่จะส่งให้ไป ตัวนี้เป็น normal GPS return home นะครับ ตัวนี้เป็น run motor แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นวงกลม แล้วก็เลข 8 ใช้แค่ 3 ตัวนี้นะครับ ตัวอื่นไม่ได้ใช้นะครับ ปล่อยมัน อันดับแรกนะครับ เปิดวิทยุ นะครับ สับขึ้นให้หมด 3 ตัวนี้ แล้วเราก็วางวิทยุนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เสียบแบตนะครับ รอให้สัญญาณไฟตรงนี้มันขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ เราต้องวางฮอนิ่งๆนะครับ ถ้าเราถือไปถือมามันจะไม่เซ็ตตัวนะครับ พอเป็นไฟสีน้ำเงินแล้วนะครับ เราก็ใส่ canopy เลยก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ไปวาง ตอนนี้ในส่วนของวิทยุนะครับเราก็ สับตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นระบบ GPS ตัวที่กล่องจะเป็นไฟสีเหลืองกระพริบอยู่นะครับ ไฟส้มกระพริบ รอให้มันเป็นเขียวค้างนะครับ ตอนนี้มันเป็นส้มกระพริบอยู่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันจะเป็นเขียวค้างแล้วนะครับก็เตรียมบินได้เลยนะครับ ตอนเวลาเราวางฮอนะครับพยายามให้หางมันโดเด่ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าการที่ใบพัดหางหลังมันจะฟันพื้นนะครับ หลังจากที่เป็นไฟเขียวค้างแล้ว เราก็อาร์มตัวนี้นะครับ ไฟเขียวก็จะกระพริบนะครับ ช่วงที่มันกระพริบเนี่ยเราก็สับตัวนี้เข้ามาทันทีนะครับก็บินได้เลย ค่อยๆยกคันเร่งขึ้นมานะครับ นะครับ มันก็จะนิ่งอยู่กับที่นะครับแต่ว่ามันจะมีลมแรงนิดนึงนะครับ หันหางนะครับ ปล่อยวิทยุมันก็นิ่งอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันจะมีลมนิดนึงนะครับทำใจนิดนึงนะมันมีลมนะฮะ หมุนหางนะครับ นิ่งอยู่กับที่แบบนี้เลยนะครับ ปล่อยวิทยุก็อยู่อย่างนี้เดินไปทางขวานะครับ เดินมาทางซ้ายนะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลัง เดินหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นวงกลมนะครับ บินเป็นออโต้นะครับสับตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ นี่บินเป็นวงกลมนะครับ มันก็จะบินเป็นอัตโนมัตินะครับเป็นวงกลม ลมมันแรงนะฮะมันก็เลยกระดึกกระดอกกระดึกกระดอกนะฮะลมสภาพลมมันแรงนะฮะ ตอนนี้เป็นเลข8นะครับสับตัวนี้เข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับบินเป็นออโต้นะครับเป็นเลข8นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะคือดูมันบินอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราจะให้มันเป็นสถานะคือ บินแบบเป็นนิ่งๆเป็น GPS นะครับ เราก็สับตัวนี้คืนไปให้หมดนะครับ มันก็จะนิ่งอยู่กับที่นะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะให้มัน return home ลงมาจอดเองนะครับเราก็สับตัวนี้ลงมา ปึ๊บนะครับเดี๋ยวมันลงมาจอดเองเป็นอัตโนมัตินะครับ อยู่บนกลางกระหม่อมพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเดินหน้านิดนึง โอเค ถ้าเกิดว่าตรงไหนมันไม่พร้อมที่จะลงเราก็สามารถที่จะโยกเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ ตอนที่มันกำลังจะลงจอดนะครับ หมุนหางอะไรได้หมดนะฮะ มันจะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราบินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงแบตออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดวิทยุนะครับ มันจะขึ้นไฟสีชมพู ถ้าขึ้นไฟสีชมพูแล้วเนี่ย เราไม่สามารถจะบินต่อได้แล้วนะครับ เราต้องดึงแบตออกเพื่อจะทำการบินใหม่นะครับ ดึงแบตออกแล้วก็ปิดวิทยุนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ ก็วันนี้บินส่งงานเรียบร้อย แต่ว่าสภาพอากาศนะครับ วันนี้ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ เพราะว่าลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ผมเลยบินไม่นาน นะครับ ลมมันจะช่วงหน้าหนาวนะครับ มันจะแรงมาก พอถ้ามันไม่มีลมเลยเนี่ย ก็คือมันจะนิ่งอยู่กับที่ นิ่งๆเลยนะฮะ แต่นี่คือผมไม่ได้ตั้งรอบแรงจนเกินไป แล้วก็ไม่เบาจนเกินไป ก็สำหรับ ลำนี้ก็ขอบคุณลูกค้าพี่หนัดนะครับ มากๆเลยนะครับ ก็บินเสร็จสิ้นไปเรียบร้อย ส่งงาน เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งให้ลูกค้าพี่หนันเลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะเป็นตัวทารอตนะครับ ทารอต เป็นชุดไฟธรรมดา แล้วก็มีตัว X360 ของลูกค้าที่ บินหายไปวิทยุมันตัดนะฮะ ก็มาประกอบใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.